อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1729 ดาวเคราะห์เบญจธาตุดาราจากฟ้ากระจ่างมีอยู่มาตั้งแต่อดีตกาลมันอยู่มานานแค่ไหนไม่มีใครรู้ บางทีเจ้าของถ้ำคนเดิมหรือราชันเทพสีรุ้งอาจจะรู้ก็เป็นได้ ตั้งแต่หวังหลินถือกำเนิดขึ้นมาจนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลา 2,000 ปีกว่า ดาราจากฟ้ากระจ่างมีสงคราม2 ครั้ง ครั้งแรกกับดาราจากทุกชั้นฟ้ามีการตายเกิดขึ้นมากมายและวุ่นวายอย่างสิ้นเชิง แต่เมื่อเทียบกับสงครามครั้งที่สองแล้ว สงครามครั้งแรกนับเป็นอะไรได้ มันเป็นสงครามระหว่างดินแดนชั้นในและดินแดนชั้นนอก ดาราจากฟ้ากระจ่างกลายเป็นซากปรักหักพัง ไม่ว่าจะเป็นเซียนหรือคนธรรมดาต่างก็ร่ำร้องด้วยความสิ้นหวัง หลายดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยชีวิตกลับพังทลายเป็นผุยผง ดาราจักรที่ครั้งหนึ่งเคยสว่างสดใสกลับกลายเป็นเงียบสงัด ดาราจักรหมองหม่นจนถูกปกคลุมอยู่ในฝุ่น เหลือดาวเคราะห์อยู่ไม่มากนักแต่บางส่วนก็ยังสมบูรณ์ดี ดาวที่เหลืออยู่อาจเป็นเพราะไม่ได้เข้าร่วมสงครามบ้างก็บังเอิญไม่โดนผู้บุกรุกทำลาย ภายในดาราจักรอันกว้างใหญ่แห่งนี้มีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งกำลังโคจรอย่างช้าๆ ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นสีเขียวต้นไม้เขียวชอุ่มทำให้ดาวเคราะห์มีเงาอีกหนึ่งชั้น ดาวเคราะห์ดวงนี้เต็มไปด้วยพลังปราณ แม้แต่ดาวเทียนหยุนก็เทียบไม่ติด รอบๆไม่มีดาวเคราะห์เหลืออยู่มีแต่เพียงวงแหวน5สีเท่านั้น วงแหวนทั้ง5ตัดกันราวกับดอกไม้แบ่งบาน มองไกลๆมันเป็นดาวเคราะห์ที่ดูงดงามยิ่ง บนดาวแห่งนี้มีคนธรรมดาประมาณพันล้าน พวกเขามีชีวิตที่มีความสุขปราศจากสงครามซึ่งหาได้ยากในดาราจากฟ้ากระจ่าง ดูเหมือนเป็นเพราะมีพลังปราณที่นี่มากมาย เหล่าคนธรรมดาจึงไม่ค่อยเจ็บปวดนักส่วนใหญ่มีร่างกายแข็งแรงดีและงดงามมาก รวมถึงแต่ละรุ่นก็ยิ่งมีคนธรรมดาที่มีพรสวรรค์บ่มเพาะมากขึ้น ดาวเคราะห์ดวงนี้คือดาวเบญจธาตุ บนดาวดวงนี้มีเพียงสำนักเดียวและมีชื่อว่าสำนักกุ้ยยี่ ความหมายของชื่อสำนักคือการผสานรวมกันของธาตุทั้งห้าให้เป็นหนึ่ง ในดาราจากฟ้ากระจ่างดาวเคราะห์เบญจธาตุนั้นแปลกประหลาดมาก แม้จะอยู่ในดาราจากดวงดาวแต่ค้นหาได้ยาก แม้แต่พันธมิตรเซียนยังไม่รู้ตำแหน่งที่แน่ชัด แม้จะใช้สัมผัสวิญญาณก็คงเห็นเพียงแค่ความว่างเปล่าเหมือนเจ้าอสูรโลกัน ด้วยเหตุนี้ดาวเคราะห์จึงไม่ถูกจับตามองในสงครามทั้งสองครั้ง อย่างไรก็ตามยังมีเหตุบังเอิญเกิดขึ้น ช่วงระหว่างสงครามระหว่างดินแดนชั้นในและดินแดนชั้นนอก มีเซียนดินแดนชั้นนอกกลุ่มหนึ่งบังเอิญเข้าไปในดาวเคราะห์แต่กลับไม่มีใครได้ออกมา ดาวเคราะห์ดวงนี้คือดาวเบญธาตุมีทั้งความลึกลับและอย่างคาดไม่ถึง หวังหลินมีตำแหน่งของดาวเคราะห์เบญจธาตุหนาต้ามอบให้กับเขาเมื่อครั้งก่อนและเชิญชวนไปที่ดาว หวังหลินถือหินหยกเอาไว้และหาตำแหน่งที่แน่นอนของมันอย่างละเอียด คำเชิญของหนาต้าก็เกินพันปีแล้ว พันปีมีการเปลี่ยนแปลงไปมากมาย หวังหลินถอนสัมผัสวิญญาณออกมาจากหินหยก เจ้าอสูรโลกันลอยไปข้างหน้า ระหว่างทางไปดาวเคราะห์เบญจธาตุหวังหลินคิดถึงอดีตเขาเจอกับหนาเต้าได้เพราะกระเป๋าหนึ่งใบและจากนั้นก็ถูกอีกฝ่ายไล่ล่า อันตรายครั้งนั้นหายไปเมื่อเขาเผยขอบเขตจะวี่ออกมา หนาเต้ามีขอบเขตจะวี่ห้าสี หวังหลินพึมพำพลางให้เจ้าอสูรโลกันทะยานเข้าสู่อาณาเขตดวงดาวที่ไม่ค่อยคุ้นเคย อาณาเขตดวงดาวแห่งนี้ไม่สามารถพบเจอด้วยสัมผัสวิญญาณจากภายนอก ไม่ว่าจะมีระดับบ่มเพาะสูงส่งแค่ไหนก็ตามราวกับมันถูกแยกออกมาจากดาราจากฟ้ากระจ่างหวังหลินเห็นดาวเคราะห์เบญจธาตุซึ่งรูปร่างเหมือนดอกไม้กำลังเบ่งบานอยู่เบื้องหน้า เมื่อเห็นดาวเคราะห์หวังหลินอดไม่ได้ที่จะเผยแววตาหลงไหล วงแหวนรอบดาวเคราะห์งดงามมากหวังหลินพบเจอดาวเคราะห์มาหลายดวงแต่นี่เป็นดวงที่สวยงามที่สุด ดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ได้เป็นของโลกถ้ำหวังหลินหลับตาเขาคือเจ้านายของเต่าแห่งสวรรค์ ดังนั้นจึงสัมผัสความคิดของเจ้าอสูรโลกันด้านล่างได้ทันที เหตุผลที่ดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ถูกสัมผัสวิญญาณตรวจจับ และเหมือนอยู่ในอวกาศที่แยกออกมาจากดาราจากฟ้ากระจ่างก็เป็นเพราะดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ได้มาจากโลกถ้ำ หลังจากมาที่นี่ เหล่าเซียนด้านนอกได้ใช้วิธีการบางอย่างที่ข้าไม่รู้จักเพื่อนำดาวเคราะห์จากแผ่นดินเซียนดารามาที่นี่ หวังหลินหลับตาและผสานเข้ากับเต๋าแห่งสวรรค์จากนั้นลืมตาขึ้นมาด้วยความกระจ่างสดใส หวังหลินยืนขึ้นและก้าวเท้าออกไป เขาให้เจ้าอสูรโลกันรออยู่ตรงนี้ส่วนเขาเดินเข้าหาดาวเคราะห์สว่างแพรวๆพอเข้าไปใกล้วงแหวนทั้งห้ารอบดาวเคราะห์ส่องแสงสว่างจ้าและขยายออกไป ด้านนอกวงแหวนหมูนวลส่งเสียงดังและป้องกันไม่ให้หวังหลินเข้าไป หวังหลินหยุดลงมองดูดาวเคราะห์ข้างในวงแหวนขบคิดเล็กน้อยและเอ่ยขึ้น หนาต้าวันนี้ข้ามาเรื่องการนัดของเราเมื่อครั้งนั้น หวังหลินเอ่ยเสียงสงบนิ่งและแผ่กระจายออกทุกทิศทางมันเข้าไปในดาวเคราะห์และแผดเสียงราวกับสายฟ้า น้ำเสียงของเขาดุจอำนาจแห่งสวรรค์ เมื่อเสียงดังเข้าไปทุกสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์หยุดลง ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือเซียนกระทั่งสัตว์ในป่าต่างก็สั่นสะท้าน น้ำเสียงของหวังหลินดังกึกก้องในหูของแต่ละคน หวังหลินยังคงยืนอยู่ด้านนอกวงแหวนอย่างสงบนิ่งรอการตอบกลับผ่านไปสักพักน้ำเสียงแหบพร่าดังออกมาจากดาวเคราะห์น้ำเสียงเผยอาการตกตะลึงและหวาดหวั่นผู้เฒ่าหนาต้าปิดด่านบ่มเพาะและยังไม่ออกมาเราไม่มีทางปลุกเขาเจ้ามาหาเขามีเรื่องอันใด หวังหลินขบคิดเล็กน้อยและส่ายศีรษะจากนั้นเอ่ยขึ้นบางเบาเจ้าเป็นใครข้าคือรองเจ้าสำนักกุ้ยยี่นามว่าหยินตงเฉิน เจ้าสำนักและผู้อาวุโสปิดด่านบ่มเพาะอยู่ตอนนี้ข้ารับผิดชอบเรื่องราวทั้งหมดข้ารู้ว่าเจ้าเป็นใครแต่ผู้เฒ่าหนาเต้าไม่สามารถออกมาได้โปรดกลับไปเสียเถอะน้ำเสียงระมัดระวังมากเว้นระยะมาสักพักถึงจะตอบกลับสายตาหวังหลินเจาะทะลุห้าวงแหวนและเห็นดาวเคราะห์ข้างในผ่านไปสักพักจึงเอ่ยอย่างสงบนิ่งเขาจะรู้เมื่อข้าเข้าไป เพียงเท่านั้นหวังหลินก้าวเท้าพุ่งใส่วงแหวนที่กำลังหมุน น้ำเสียงแหบพร่าเริ่มแหลมและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ตัวตนของท่านนั้นสูงส่งแต่ดาวเคราะห์เบญจธาตุไม่ใช่สิ่งที่ท่านสามารถเข้ามาได้ตามต้องการ หากพยายามทะลวงผ่านเข้ามาข้าจะกระตุ้นค่ายกลเบญจธาตุค่ายกลนี้ไร้ปราณี ก่อนที่น้ำเสียงแหบพร่าจะเอ่ยจบสัมผัสวิญญาณหยิ่งยโสแผ่กระจายออกมาขัดขวางเขา สัมผัสวิญญาณนี้โอหังยิ่ง หากเจ้าสามารถทะลวงผ่านค่ายกลเบญจธาตุเข้ามาได้เจ้าก็เข้าสู่ดาวเบญจธาตุได้ หากเจ้ากล้าทะลวงมาก็เข้ามาหากไม่กล้าก็จากไปซะ หวังหลินมีท่าทีสงบนิ่งเขาไม่สนใจน้ำเสียงพวกนั้นเลยรักษาจังหวะและก้าวเดินต่อไป เมื่อสัมผัสกับวงแหวนเสียงดังปะทุขึ้นรอบตัวเขา เสียงดังรุนแรงราวกับวิชานับไม่ถ้วนกำลังโจมตีหวังหลินในคราเดียว วิชาพวกนี้ออกมาจาก5วงแหวนและมีพลังของธาตุทั้งห้า บางครั้งก็เป็นเพลิงบางครั้งก็เป็นธาตุน้ำบางครั้งเป็นธาตุโลหะบางครั้งเป็นธาตุปฐพี บางครั้งเป็นธาตุไม้ หวังหลินก้าวเข้าสู่ค่ายกลทางด้านทิศตะวันออกของดาวเคราะห์มียอดเขาสูงตระหง่าน9แห่งซึ่งก่อตัวเป็นวงแหวนที่นี่คือตำแหน่งที่ตั้งของสำนักกุ้ยยี่ ยอดภูเขาทั้ง9สูงเสียดฟ้าคล้ายกระบี่9เล่มแทงทะลุสวรรค์ จิตสังหารทรงพลังแผ่กระจายออกไปกว้างไกลมากกว่าล้านลี้ภายในระยะ1 ล้านลี้ไม่มีคนหรือสิ่งมีชีวิตใดเลยพื้นดินเป็นสีดำสนิท รอบภูเขาทั้ง9มีหอคอยขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลาง หอคอยแห่งนี้สูงกว่าภูเขาและมีถึง99ชั้นหอคอยแห่งนี้คือสำนักกุ้ยยี่ ทั้งสำนักกุ้ยยี่ตั้งอยู่ในหอคอยแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากสำนักแห่งอื่นในโลกถ้ำตอนนี้มีลำแสงหลายสายทะยานออกมาจากชั้นที่ต่ำกว่าชั้น30ลงไปและรวมกันด้านล่าง ลำแสงแต่ละสายคือเซียนหนึ่งคนระดับบ่มเพาะแตกต่างกันไป ส่วนใหญ่เป็นเซียนที่อยู่ขั้นแรกและมีเซียนขั้นที่สองไม่มากนัก ตอนนี้เหล่าเซียนทั้งหมดต่างมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยสายตาดูถูกเหยียดหยาม หลังจากพวกต่ำกว่าชั้น30ทะยานออกมากันแล้วเซียนเกือบ100คนทะยานออกมาจากใจกลางตั้งแต่ชั้น30ขึ้นไป เหล่าเซียนส่วนใหญ่เป็นชายชราและส่วนมากอยู่ในขั้นที่สอง พวกเขาจับจองยอดเขา4ใน9แห่งสายตามองค์บนท้องฟ้าด้วยความสงบนิ่ง แววตาแต่ละคนเต็มไปด้วยความดูถูกเช่นกัน พวกเขาไม่เชื่อว่าจะมีใครสามารถทะลวงค่ายกลปกป้องดาวเคราะห์ของสำนักกุ้ยยี่ได้ง่ายๆ หอคอย10ชั้นบนสุดมีคนยืนอยู่4คน หนึ่งในนั้นสวมชุดคลุมสีดำใต้ตาขวามีรอยคล้ำเขาดูโอหังยิ่งและพ่นลมหายใจเย็น เป็นหวังหลินแล้วอย่างไรไม่มีใครที่เราต้องกลัวในโลกถ้ำแห่งนี้เว้นแต่จะเป็นวิญญาณของสีรุ้ง แม้จะผ่านค่ายกลเบญจธาตุมาได้ข้าคิดว่าคงอยู่ได้แค่หนึ่งก้านธูปก่อนจะถูกบททดสอบเปลวเพลิงหยุดลง แม้ระดับบ่มเพาะของเขาจะสูงกว่าข้าการผ่านบททดสอบทั้งห้านับว่าเป็นไปไม่ได้ ด้านข้างชายชราเป็นหญิงสาววัยกลางคนนางส่งเสียงหัวเราะแหลมและมีท่าทีขึงขังข้าหวังว่าเขาจะผ่านบททดสอบทั้งห้ามาได้ และเปิดค่ายกลเต็มที่จนกระตุ้นเบญจธาตุ9โคจรข้าอยากเห็นว่าเขาจะทนได้กี่รอบตอนที่ 1730 แก่นแท้ปฐพี ท่ามกลางคนทั้งสี่มีชายชราสวมชุดคลุมเต๋าอยู่ผู้หนึ่งใบหน้าแต้มจุดสีน้ำตาล หลังจากลังเลเล็กน้อยจึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่าเรื่องนี้เราควรบอกผู้อาวุโสหน่าเต้าหรือไม่ เขาเป็นคนที่หวาดกลัวหวังหลินมากเขาคือหญิงตงเฉิน คนที่พูดคนสุดท้ายคือชายวัยกลางคนพลันขมวดคิ้วและเอ่ยตอบข้าเองก็แนะนำว่าไม่ควรล่วงเกินหวังหลินไปก่อนที่จะแจ้งผู้อาวุโสหน่าเต้าเขามีชื่อเสียงมาก และในเมื่อมาเพื่อเยี่ยมเยียนหากเรา สำนักกู้ยี่ของเราหาได้หวาดกลัวใครหน้าไหนกันแม้หวังหลินจะเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วอย่างไรเล่า แม้เขาจะเป็นมังกรเขาก็ยังต้องคุกเข่าเบื้องหน้าเราหญิงวัยกลางคนร้องออกมาชายชราชุดคลุมสีดำสะบัดแขนและเอ่ยอย่างเย็นเยียบ ไม่ต้องเถียงกันข้าคิดมาแล้วอีกทั้งไม่ใช่ว่าผู้อาวุโสหน่าเต้าไม่ทราบเรื่องนี้หรือ ในเมื่อเขาไม่ออกมาเช่นนั้นก็มาดูกันว่าเจ้าปีศาจหวังหลินคนนี้จะมีสามเสียนหกกรหรือไม่เพียงสะบัดแขนเสื้ออวกาศระหว่างทั้งสี่คนก็บิดเบือนและปรากฏกระจกขึ้นมาเผยให้เห็นหวังหลินที่กำลังเดินเข้าหาวงแหวนทั้งห้าขณะเดียวกันคนที่นั่งอยู่ในชั้นที่9ทั้งคู่อายุอยู่ในวัยกลางคน หนึ่งในนั้นสวมชุดคลุมห้าสีมองไปยังท้องฟ้านอกหอคอยด้วยแววตามีแสงลี้ลับหากหวังหลินอยู่ที่นี่เขาคงจำได้ทันทีว่าคนผู้นี้คือหน่าเต้า บนร่างของหน่าเต้าไม่มีร่องรอยความเหี่ยวหย่นเขายังคงเหมือนเดิมเช่นก่อนหน้านี้สายตามองท้องฟ้าหน่าเต้าเผยรอยยิ้มตอนนั้นเขาเป็นแค่เซียนขั้นวิญญาณแรกกำเนิดเท่านั้น ผ่านไปเพียงพันปีกลับเติบใหญ่ขนาดนี้แม้แต่ข้าก็เทียบไม่ได้ ข้าก็เทียบไม่ได้เช่นกันแต่แล้วอย่างไรเล่าอย่าลืมว่าเราเป็นใคร นอกจากนี้พวกคนรุ่นหลังแค่ปกป้องที่นี่ไว้ก็พอชายวัยกลางคนนั่งตรงข้ามกับหน่าเต้าเขาสวม ชุดสีม่วงดูหล่อเหลาหลังจากได้ยินคำพูดของหน่าเต้าจึงหัวเราะหากศัตรูมาจริงๆคงไม่จำเป็นต้องให้เราลงมือบรรพชนเบื้องบนสามารถตื่นขึ้นมาแก้ไขทุกอย่างได้ กระนั้นเจ้าคิดหรือไม่ว่าหวังหลินจะสามารถเดินออกมาจากค่ายกลเบญจธาตุได้ เขาน่าจะสามารถเดินออกมาจากค่ายกลเบญจธาตุได้ แต่เรื่องก้าวโคจรน่าจะไม่ผ่านไปถึงรอบที่3ค่ายกลนั้นถูกก้าวบรรพชนวางเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว แต่ถึงจะผ่านไปหลายปีก็ไม่มีคนธรรมดาคนใดสามารถทะลวงเข้ามาได้ข้ารู้จักหวังหลินเล็กน้อยเขาเป็นเพียงแค่เซียนขั้นวิญญาณดับสูญระดับกลางเท่านั้นหน่าเต้ายิ้มชายวัยกลางคนยิ้มออกมาเช่นกันเขามองออกไปนอกหอคอยเรามาดูการละเล่นนี้กันเถอะภายในห้าวงแหวนหวังหลินก้าวเดินอย่างสงบนิ่งวงแหวนส่งเสียงดังลั่น แต่ไม่มีวงไหนสามารถทำร้ายหวังหลินได้เลยร่างเต๋าโบราณของเขาแข็งแกร่งมากวิชาพวกนี้ไม่สามารถทำร้ายเขาได้ ธาตุทั้งห้าปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องบางครั้งก็เป็นเปลวเพลิงมหึมาบางครั้งก็เป็นพายุทรายบางครั้งเป็นทะเลโกรธเกรี้ยวปกคลุมท้องฟ้าบางครั้งเป็นเศษโลหะหลายพันชิ้นส่งเสียงกระทบ บางครั้งก็มีต้นไม้พุ่งเข้ามากระแทก หวังหลินไม่หยุดเดินเลยเขาเตรียมตัวมาที่ดาวเบญจธาตุอย่างเต็มที่ แม้จะมีเสืออยู่ในถ้ำเขาก็ยังจะลองทะลวงผ่านไป ตัวแปรที่สองนอกจากเทียนหยุนถูกซ่อนอยู่ที่นี่ หวังหลินไม่รู้เรื่องกองกำลังที่ซ่อนที่นี่มากนัก ดังนั้นการตามหาวิญญาณดวงที่สามจึงเสียเปรียบอย่างยิ่ง เป้าหมายของเขาในการมาที่นี่คือการเปิดเผยตัวแปรกลุ่มนี้ให้เผยออกมา เขาต้องการรู้ให้แน่ชัดว่าขุมอำนาจที่ซ่อนอยู่ที่นี่มีกำลังมากแค่ไหน มีเพียงการทำแบบนี้เท่านั้นจึงทำให้หวังหลินสบายใจ เขาไม่ใช่คนโอหังมากพอจนบทขยี้ขุมกำลังนี้ด้วยตัวเอง แต่เขามั่นใจว่าหากต้องการออกไปไม่มีใครหน้าไหนกล้าหยุดเขา หากเขาไม่มีความมั่นใจเขาคงไม่มาที่นี่ด้วยตัวเอง เพียงก้าวเท้าวิชาธาตุทั้งห้าได้พังทลายรอบหวังหลินอย่างต่อเนื่อง หลังจากก้าวไป14ก้าวหวังหลินจึงเข้าสู่ชั้นในของห้าวงแหวน แสงที่นี่ส่องสว่างและแพรวๆธาตุทั้งห้ารอบตัวหวังหลินพลันเปลี่ยนไป ธาตุทั้งหมดเปลี่ยนกลายเป็นธาตุปฐพี ทุกอย่างที่เขาเห็นก่อนหน้านี้เป็นแค่ชั้นนอกสิ่งที่หวังหลินเผชิญตอนนี้คือค่ายกล ชั้นแรกของจริงแห่งค่ายกลเบญจธาตุค่ายกลมหาปฐพี หลังจากหวังหลินเข้ามาในห้าวงแหวน ค่ายกลปฐพีจึงกระตุ้นขึ้นมาภาพทัศนวิสัยพร่าเลือนราวกับเขาเข้ามายังโลกอีกใบ โลกนี้มีเพียงพื้นดินและไม่มีท้องฟ้าด้านล่างเป็นพื้นดินไร้ขอบเขต เบื้องบนเป็นพื้นดินกลับหัวแทนที่ท้องฟ้า ฝุ่นดินตกลงมาจากด้านบนราวกับสายฝนเกิดเป็นพายุเชื่อมต่อพื้นดินทั้งสองฝั่งมันไม่ได้มีพายุเดียวแต่มีถึง9พายุนี้ปลดปล่อยเสียงดังสนั่นมหาศาล ขณะเดียวกัน9พายุเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและเข้ามาใกล้ในทันที พวกมันเปลี่ยนกลายเป็นใบหน้ามนุษย์9คนซึ่งอยู่ห่างจากหวังหลินเพียงหมื่นฟุต ใบหน้าทั้ง9สร้างขึ้นจากดินโคลนและดินทรายพุ่งใส่หวังหลินในจังหวะนั้น พื้นดินด้านล่างหวังหลินสั่นเทาเคลื่อนตัวราวกับคลื่นคล้ายอสูรดุร้ายซ่อนตัวอยู่ด้านล่าง ในหูหวังหลินเกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องสายตามองค์ทุกอย่างด้วยความใจเย็นแค่จิตวิญญาณห้าธาตุไม่คู่ควรให้ข้ายอมรับหวังหลินก้าวเท้าและเข้าประชิดขณะที่มันส่งเสียงคำรามหวังหลินโยนกำปั้นออกไป ใบหน้าพังทลายเสียงดังปังฝุ่นดินจำนวนมากพัดใส่หวังหลิน หวังหลินพลันเคลื่อนไหวและเคลื่อนเข้าหาใบหน้าที่สองโยนกำปั้นออกไปอีกครั้ง จากนั้นก้าวไป9ครั้งและโยนกำปั้น9ระลอกใบหน้าทั้ง9พังทลายทั้งหมด จังหวะนั้นพื้นดินแปลกประหลาดที่กำลังห้อยอยู่ในท้องฟ้าพลันเริ่มเคลื่อนไหวและบิดตัวลงมา ขณะเดียวกันพื้นดินด้านล่างหวังหลินเริ่มยกตัวขึ้นทั้งหมดเกิดขึ้นในชั่วพริบตา สองพื้นดินบีบเข้าหากันเพื่อบดขยี้หวังหลินภายในหอคอยคนทั้งสี่มองเห็นฉากเหตุการณ์ทั้งหมดในกระจกเมื่อเป็นแบบนี้ชายชราชุดสีดำเริ่มหัวเราะค่ายกลปฐพีจะถูกทำลายง่ายๆได้อย่างไร หวังหลินผู้นี้ดูเหมือนจะมั่นใจตัวเองมากเกินไป แม้จะเป็นเซียนขั้นที่3แต่การทำลายค่ายกลปฐพีก็ต้องใช้ความพยายามอยู่บ้าง นั่นก็ถูกนี่เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนแปลงรอบสองในค่ายกลปฐพีและมีอีก7ครั้งข้าคิดว่าแม้หวังหลินจะผ่านค่ายกลปฐพีในชั้นแรกไปได้เขาก็คงบาดเจ็บสาหัส หญิงสาววัยกลางคนเอ่ยด้วยเสียงแหลมนางจ้องหวังหลินด้วยความเกลียดชังและมีความสุข หวังหลินเจ้ารู้จักซือถูหนานดังนั้นวันนี้เจ้าจงยอมรับการลงโทษแทนคนที่ไร้หัวใจคนนั้นไปซะ อีกสองคนตกตะลึงและขมวดคิ้วพวกเขามองหน้ากันเองและรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติทุกอย่างดูเหมือนเรียบร้อยเกินไป ขณะนั้นเองโลกในกระจกเปลี่ยนแปลงไปอย่างประหลาดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นฉับพลันเสียงหัวเราะของชายชราชุดดำและหญิงวัยกลางคนถึงกับโดนขัด เมื่อทั้งสองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นสีหน้าท่าทางจึงเปลี่ยนไป ในกระจกนั้นพื้นดินสองฝั่งปิดลงไปแล้วและหวังหลินถูกผนึกไว้ตรงกลางโดยไม่ได้เปิดออกมาเลย กระนั้นตอนนี้มีเสียงดังเป็นจังหวะโผล่ออกมาท่ามกลางพื้นดินทั้งสองราวกับมีคนกำลังชกใส่บางอย่างเบาๆบนพื้นดินปรากฏรอยแตกร้าวขึ้นทันทีรอยแตกร้าวปริแตกออกไปเรื่อยๆ หวังหลินดูเหมือนเดิมเช่นก่อนหน้านี้เขาก้าวออกมาจากพื้นดินที่พังทลาย หากแค่นั้นคงไม่ทำให้ชายชราชุดดำและหญิงวัยกลางคนตกตะลึงมากพอสิ่งที่ตกตะลึงคือตอนที่หวังหลินสะบัดแขนและใช้วิชาบางอย่างพื้นดินที่แตกสลายกลับลอยเข้าหาหวังหลินและควบแน่นในมือขวา มันเปลี่ยนกลายเป็นกองดิน กองดินเล็กน้อยนี้เปล่งกลิ่นอายจิตวิญญาณทรงพลังมันคือจิตวิญญาณของค่ายกลปฐพี ทั้งสี่คนขบคิดเงียบๆชายชราชุดดำอ้าปากค้างดวงตาหวาดกลัวยิ่งเขาจ้องมองหวังหลินด้วยความคิดว่างเปล่าเพราะหวังหลินถือก้อนดินในมือและดันออกไป เขาเห็นหวังหลินมองขึ้นมาที่เขาและเขาส่งเสียงร้องโดยไม่รู้ตัวเขาไม่ใช่เพียงคนเดียวพอหวังหลินกวาดสายตาผ่านไป หญิงวัยกลางคนและอีกสองจึงรู้สึกศีรษะด้านซาถอยร่นทันที เขาไม่สามารถหาเราเจอได้เราอยู่นอกค่ายกล เขาจับจิตวิญญาณปฐพีได้จริงๆบนชั้นที่10นั้นสายตาของหน่าเต้ายังคงจับจ้องไปบนท้องฟ้าด้านนอกหอคอยเขาค่อยๆขมวดคิ้วชายวัยกลางคนที่อยู่ตรงข้ามหน่าเต้าเอ่ยขึ้นเบาๆหากเขาแค่ทำลายค่ายกลปฐพีก็คงดี แต่เขาเอาจิตวิญญาณปฐพีไปด้วยสมควรแล้วที่มีชื่อเสียงขนาดนี้เขาแข็งแกร่งมาก ไม่มีปัญหาเรายังมีอีก4ค่ายกลอีกทั้งยังมี9โคจรข้าอยากเห็นว่าเขาจะเอาพวกมันไปได้อย่างไร หน่าต้าเผยสายตาเย็นเยียบเขาและหวังหลิงไม่ถือว่าเป็นสหายกันอย่างมากก็เป็นคนรู้จัก ตอนนี้ไม่มีใครในโลกถ้ำสังเกตเห็นแสงสีโลหิตกระพริบวาบในดาราจากฟ้ากระจ่าง แสงโลหิตเปลี่ยนกลายเป็นชายหนุ่มผมสีดำ พลางมองออกไปไกลและเผยรอยยิ้มมีความสุข เขาอยู่นั่นก็ดีข้าไม่รู้นิสัยของเด็กคนนี้ติดตามเขาไปดูเสียหน่อยน่าจะดี